ชิ้นมูเขาเจ้าจองตั้งแต่เฮือนเลย่ามนะไ่ได้กินเลยนาตูอะเนาะเดียวสิเปาอีกเดี๋ยวสิเปามา่อไหม่เออเดี๋ยวเสี่ยมาเดี๋ยวเสียวมาไปเฮือนเดี๋ยวเสี่ยมาไปเฮือนน้อันนี้เพนเดอร์เพนเอมบ้ด้วยอย่ง

ดีใจหุมแล้วว่าเย่แดว่าเียแล้วไ่อะไรด้สิเอย่เย่อะไร่ได้ได้ชื่อย่งไรได้กับคนเฮานี่าแข่งก็ว่าแข่งโพดข่งก็ว่านักน้ก้อน่าจัต่พรมันอ่อนเพราะว่าเราม่ใช่เนาอวเาจจะนี้น โดย,โดยทธงผ้าคือมื่นมัวเทนอฝนสีตุกโบโ่ผมเป็นพี่น้องเอฟซีขึ้นผ้าคึ้นพนบรรยากาศมื่อนี้คือสีจิวจะวาวเทนอ่มนืนี้หมากมูเขาชิได้ขายสิ้นมูเขาชิได้ขายปลาทูเขาชิได้ขายอยู่บ่มื่อนี้เนาะเงียบแท้เนาะดูขายอย่างว่าท่นานมาบ่าเดือว่าจังไดอืม ผิดปกติเด้อมื้อนี้เด้อวางแท้คนเนาะพุ่นไผมักหมูเนาะห่อนๆเนาะเซตู้ยินอู้ค้าได้นี่มัก10,000เอ้ยเฮาเองพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะมัก10,000อืมจังสิขายดิเออเอาๆสนเนาะจังได๋ก็ก่าวตึกท้ายสบายดี FC เบิดทุกคู่สู่คนอ่ามื้อนี้มีแต่ เหนือกเนาะเพิ่นชบเนาะอ่าเพิ่นชบซิ้นหมูเอามาก็บ่ได้หลายปานไดพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่มต้นที่ไดเมื่อกี้น่ะมันหาก็จบงานไปเนาะบ่กล้าเอามาหลายเอามา10โลเอามา10โลบ่ฮอดเือนซับเนาะอ่าบ่ฮอดอะตลาดนัดซับหั่นน่ะอ่าพอดีบ่เวียงเพิ่นโทรมาข่อยจองเบิดเด้อว่าซั่น กะเลยอันน่ะเก็บไว้ให้เพิ่นบ่ได้เอาลงมาเลยเนาะอ่ามีแต่หัวใจอ่าเล็กน้อยๆแล้วก็เพิ่นชบนี่เด้พี่น้อง FC านี่เด้อืมเนชบเนาะอ่าสบายดีสบายดีเนาะแล้วก็ปลาทูนะเนาะปลาทูปลทูอ่ากงจริงอยู่อ่าก็ได้ขาย จะไปบางส่วนแล้วมื้อนี้เฮาสิว่าเงียบเงียบเนาะตัวนี้รถยับอ่าใหญ่ใช้ช่วยมาพี่น้องเนาะบ่อนี้เป็นกองที่ดินแห่แทนนั่นน่ะบ่นค่อยายว่าซั่นเอ้ยเนาะอ่าบ่อนเพิ่นสิอ่าเฮ็ดทางทางมันกใหญ่เนาะอ่าก็มีหลายๆท่านเนาะมีทีมงานอ่าว่าทางไอ้ตรงไอ้เียงน้ําแน่อ่านสมทบยแล้วก็ทางชาวบ้านชาวเมือง ออกเฮือออกแฮงอาสดๆอ่าทั้งเงินแล้วก็ทั้งเฮือทั้งแฮงก็แหละคก็มาฮอดนี้เนาะบ่จิ๊ก็พุ่นละพี่น้องเอ้ยอ่ามีเงินมีคำพุ่นละคำวาอากสมทบช่วยทางบ้านก็ได้อ่ช่วงนี้ปีนี้บ่บ่มีแล้วเนาะมีแต่เก็บเงินอ่าตามครอบครัวไปนะก็ฮอดพี่แล้วเนาะอ่าบ้านเฮาอ่าหนทางบ้านเฮาฮอดี่เด้อเด้อ FC เด้อเนาะบ้านคกใหญ่ทางคนเนาะ ทางเปตงบ่เพิ่นว่านี่เด้บรรยากาศบ้านเฮากะสิประมาณนี้เนาะเอออะอืมสิแน่นี้แหละเนาะอ๋อสิได้ขายนอยสิได้ขายหลายก็รอรุ่นรอชมเบิ่งไปนํากันขายบ่เบิดเมือซตู้เย็นในเรื่องปาทูเฮาเนาะ FC ทุกๆท่าแต่ว่าได้ขายดีอยู่เด้อล่ะเอามาก็เบิดเลยินหมู่เฮาก็ได้เนาะ อืมบ่ได้เอาลงมาขายจักดีเลยเบิ่งเด้อคึมผ้าคึมผลเอออันนั้นเด้อทั้งพ่อพ่อเพิ่นนีดิเพิ่นอยากให้รางวัลนะปู่ย่างมานี่เนาะอ่าปูนี้ดิอ่าอยากให้ชิ้นหมูให้แน่เด้อาลูกเด้อจักโลว่าซั่นห่นะเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกนี่เบิ่งเด้อั่นน่ะอืมอืมแต่ว่าขอติดนี่ไว้ก่อนเด้อพ่อเด้อว่าซั่น น่งพระท่านได้เอามาโอยเอามาดเดยก็เจ้าจองอขึ้นเฮือนใหม่ก็ได้ขายให้กับเจ้าบดเลยเดี๋ยวเอามาอีกวันนี้สิเอาไปให้เพื่อนเนาะปุ่นอะเผยพีนนย่น้องเนาะอะเผยน้องสาวของสะพ่อเนะาะแต่คนมาแต่ใสองนี่มาแต่ใสอ่ะมาแต่ใส่มาเทียนปานังเ,เ,เออเอาสบายดียก่อนเออ่าโอ,อ,อยเฮงมาในได แห่มาแล้วอันนี้ก็แม่ตู้อันนู้นโลนึงนี่เป็นศพนี่อ่าแม่ฮะสิ้นหมูเบิดบดบ่เวียงเพิ่นจองตั้งแต่เอามาแม่เอามา10โลนึงดอกบ่ได้มาหลายปานแม่เอาขึ้นเฮือนเฮือนเฮือนเจ้าเริ่มต้นจากมื้อนี้ขึ้นเฮือนเด้อ่าแม่นๆอ่าก็ได้บ่ได้ลงมาขายอ่า ขายไปเด้อเด้อเออบ่มีบ่ถามเออบ่ได้เอาหยังมาขายบ่มื้อนี้เอองวัดเนาะอืมเอา่เาะพุ่นเด้ซั่นุนี่นมันคือางแท้่ซั่นเนาะเออคือบ่หลายแท้มื้อนี้กับ่เพิ่นให้บ่จิตสั่งอันนั้นไว้เนาะอ่าก็พุ่นไว้30โลบ่เบียงนะ và xì chạy ngân một phó bà ngân bộ lên một phó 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 lên thằng phó lên một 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 bà lên cái xoay nó ก็นี่ก็เอาเบิงบรรยากาศไปนํากันนี่แหละ FC ทุกๆท่านเนาะอาเนาะลูกค้าประจําเฮามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะุอ่าอาๆๆจัดไปจัดไปอื cái phần đấy, อ่าตัว là น่ะ này เอ่อใส่นั่น có ครับเดี๋ยวจะได้ใส่ ขายสาวผ่านหนึ่งแต่จ้าไม่ยไเรื่องมันนี่มันนักแล้วเราอะไรมาเขาถือผาลังยกนะว ดังดังแกนันปกนกันี้แนกันน้ถาหากะลุกไปกันเนาะคไปว่าขอนหเลยไปกาัปไปันมันจะเป็น่งแล้ว40นี่เ้เาเดอ เดี๋ยวสิมาประกันเด้๋นี้เด้อเาไว้ก่อน ya yeah. Ô chị, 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 Những ngày hôm đó nó ngầu thế chịu chịu khai chịu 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 đẹp chịu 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 sang chịu chịu phía chịu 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 bớt งเงาเงาแท้หน่มีเลยเนาะสิ้นหมูก็พอทูกใครกินฮอดแล้วบาทนี่เนาะบางแท้พีน่น้องเอฟซีเอ๋ยเนาะเอาเคลื่อนแลว้วเคลื่อนแลว้วบาทนี่เนาะบนพันธิมาโูกขีดินไสยอยู่นี่บาทนี่พี่น้องเอฟซีอ่อมึงได้มึงได้อ่า à, quân đi quân cái mưa nè mưa năm lơi ừ. ừ. đây gì đó ngay đây gì đó? Ừ, đó có đây có đây có đây nó cô mai nó ô à mặc hậu ghi nó okay. ừ. thế nào cái nào bắn không ngay một chai nó cái bắn này nó bắn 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 ากวันนี้บอก ด้วยสี <S S ่คนเลยีด okay, ้วยเลขานะน้องเก็บรถของเขาก็จะได้ก็ได้เท่นน่ะเก็บไปจองหาเศเขาก็จยเลยจถ้าหาเศษน่เก็บใหม่เไม่จ่ายโอ้จเลย้านอบง่วเขาก็จะแล้ว่กชิ้นหมูเขาเจ้าจองตั้งแต่เพื่อนล้ชิ้นมูเขาเจ้าจองตั้งแต่เพืนเลยเนาะเนาะเนาะวสดสเปาอี เดี๋ยวสิเปมาไหมเออเดี๋ยวเสียมาเดี๋ยวเสียมาไปเฮือนเดี๋ยวเสียมาไปเฮือนนอันนี้เพชเนอเ็ดโนนี่บ้านือหยา้อยจะกยาดอยไรเนาะต้กขาเวยมันใส่ชีงตขายไปปิดนะฮะนอ่าเป็นชิฟเนาะ

ข้าวพันกระไายห้อพันกระไก่ดีใจหุ้มแล้วว่าเย้กระเดวก็เดียยแวอรเย่ร่้ื่ยคนเฮานี่แข่งก็ว่าแข่งโพดแข่งก็ว่าสมัน้องก้อนอาจย์กรอมันอ้อนเพราะว่าเราไม่ใช่เราอาจาเนี่คนเฮานี่ว่า เอาแล้วก็คุณเลี้อยู่นาดหน้าคนวยเพาะตามนี้มีบรันมอายทอาได้เมื่อไหร่ขึ้นอดาได้เงินับบีเดอร์อ่า

เนาะเนาะแถมไไนี่ไม่ไรเนาะไม่ไรเขาเชื่อเยอะเลยให้เยอะเาเมื่อนี้เพิ่งลืมเกีบยงนแลเมือนนลืมบสลาดบ้านไร่เขาบ้านบ้านยังมีแต่บ้านเขาเลียงบ่บ้านไหนก็บ้ปไลปลทุกท่อเลยไหลม่ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้วมาเด่นเ่นงัน พอก่าว่าเขาใช้บ่อพีนี่ขับไปใต้คูเรียบเลยขับไปได้ไงขับไปทางเขาคูแล้วขับไปเฮ็ดแบยไปผมบางคนตลอดเออแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดินปูว่อ๋อขอดใช้ขอดใช้ขอดใช้บ่เนี่ยตายลูกคุ้ชาบเลยบอกคนกรีดนี่นะคนกรีดนี่เราโชคดีทุกคนอ๋อเอาฮ้อนนี่ก่อนโอเคเสรนเนาะเออเอาเสรนพี่น้องเอฟซีผนบอกว่าอ่าบ้านเฮาทางหนาหน้าสิฮ้อนนี่เนาะทางบ้านเฮาน่ะ บันนี้มีแต่สีปัวเปงเส้นทางบ้านได้เป็นกิบบันนี้นะเนาะเนาะปีนี้ก็ได้ลายเติบเลยเซนปีน้องเลยอ่าได้ลายเติบแล้วปีนี้เนาะขนทางเอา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 นั่งขายโตโอเคพี่น้องเลยเอ้ยคนก็บางแล้วเนาะ

เงินเปลียดเลยพ่อเงินเปลียนแหละไปหาชิปนี่เจ้าเนี right. ่ม uh, ันหายเนาะม่ได้เด้ไหมนี่มีลักฐานด้วพ่ออมีลักฐารได้หนิเนาะ่เนะน

mưa nắng mưa nay, mưa nắng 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 mưa hiện mưa เนาะได้อ,ไดอตัวจุกคิปก่อนบ่เวีพพยงยังมาทันมาเนาอะ,อะเดี๋ยวจะได้ใจให้เพื่อนก่อนเนาะบ่เวียงก็ได้อืมเอาโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพี่ภาคกันได้จับก่อนโทษขอภัยได้ลายเนาะม้อนี้วันนี้ก็ถือว่าได้มาขายคือเกาเซนเคย อ่าได้ขายเรริกเล็กน้อยเนาะอาจสิบ่ขายดีคือเมื่อก่อนแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ขายมื้อนี้มื้อหน้าก็ได้ขายคือเก่าเนาะเออเนาะเอาอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสู้ๆๆเนาะะอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเด้อ